สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวดัมซิ่งค่ะ
ผมเพิ่งไปประโคนชัยมาครับโอ้พี่เอกก็ตาม
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านช่างเจค่ะ มาดูน้องม้าขาว ใส่ท่อแฝด5นะคะ ท่อ8 นิ้ว ก็รถต่อแต้ม
900 แล้วทีนี้ขอบคุณครับผม
โนอึนเล่นอีกแล้วโนอึน
อันนี้รถต่อแต้มก็มาเปลี่ยนราวไฟอ่ะ
ใครอยากเป็นเถ้าแก่เนี้ยนะครับมาเลย
ใหม่นะชุดบนเนี่ย 14,000
โอ้โหนี่มาอยู่
สวยเลยค่ะ
เถ้าแก่เนี้ยนะครับมานั่งนับตังค์อยู่ที่โต๊ะนี่เลยครับเนี่ยใครอยากเป็นเถ้าแก่เนี้ย คุณเจนะครับ โสดสนิท
เบาได้เบา เบาได้เบา แค่สีชมพูหรือเปล่า
เป็นเฟส
เย้
ใจเย็นๆแค่กินเรา
น้องนนท์
ร้อนนะ
ฝนตกค่ะ ช่างก็ทำงานไม่ได้นะคะ เพราะว่า หลังคาเข้าไม่ได้ หลังคาช่างต่ำเกิน
ฝนตกซะก่อน ผมไม่ว่าเมื่อไหร่จะหยุดนะพี่น้อง
กำลังทำคลิปกันครับ
โอ้ยก็
มืดจังเลยวะ พี่ทำหน้าขาวๆหน่อย เออขาวแล้ว
สวัสดีลุงเดชนะครับลุงเดชครับลุงเดช
เหมือนความสูงไม่เท่ากันเลย เท่ากันนะ
คนไทยหรือเปล่า เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ตามมันหลอกเฉยๆนี่วัดแล้ววัดแล้วครับ เท่ากันเท่ากัน
แบบนี้จะไปไหนกันได้ใช่ครับ รอกับ มาขาว
ใช่เท่ากัน
หน้าฝนก็แต่งความหล่อกันค่ะ เสร็จยังพี่ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ใช่ครับเสียนิ่มโอ้สวัสดีครับสวัสดีลุงเดชนะครับ เอ้า
ชัดบ่ล่ะชัดบ่
หายแล้ว โอ้ มันจะโม้แบบนี้แหละแต่ว่ามันจะเป็นที่ด้วย โอ้ยมาเลยเรียนได้นี่ก็เรียนนึงเลย เอาเน็ตหายอีกแล้ว ครับ เฮ้ย พี่พุทธ
มันแดดล่ะ
เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับเสียวุฒิสวัสดีครับ123
หายไปอีกแล้วครับโอ้ยเน็ตนะ ถึงเวลาก็หายแล้วครับ
ได้เรื่อง สวัสดีลุก
พรุ่งนี้เอาไปกี่คัน
พรุ่งนี้ไป2 คัน
ใส่ดินบ่
ใส่ดิน ดูฝนตกไหม
ตกแล้วพายุเข้าเนาะ โนอึน ใช่ไหมคะ
โนอึนเล่นแม็กผมแตกเลย
เออ
ตกหลุมไป
ไปแตกที่ไหนมาคะ หมดไปเท่าไหร่
เปลี่ยนนั่นเอา
ฮะ
เปลี่ยนยางอะไรเอา
ไปแตกอยู่ไหนกลางทาง อยู่ไหน
ทางซ้าย
ลานทราย
ลงหลุมอย่างลึกนะ ตูมเลยทีเดียวร่วง แตกคาโปปลายเลย ทำไมไม่ซื้อเฟส6มาเฟส5มาใส่แบบนี้
ของเขานะ
เออ เล็กไป
เอาแล้ว วิ่งเยอะเลยบ้าง
ฝนตกแบบนี้ทำอะไรได้นอนกอดเมียอยู่บ้านก็ ใช่ไหม
แล้วคนไม่มีเมียล่ะ
กอดหมอน
กอดหมอน
กอดหำ คนไม่มีเมียก็กอดหำ
ฝนตกแรงมากค่ะ
นี่บอ จะทำฐานจากบอหน่อย
จะเชื่อมได้ไง
ฝนตก
นั่นเลย
เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยนี่เขาให้มา ของฟรี
ของฟรี
ใช่ของฟรี
ตอนนอกแค่นั้นเนี่ย
ตอนนี้สายเดียวเลยเนาะ
ใช่น่าจะสายเดียวเลยแล้วก็ต่อเข้ากราว
ดินอยู่ในตัว ตอนลงเดี๋ยวเริ่มมามันไม่โตเลย
ก็บวกเดียวไงกราวก็ลงตรงนี้เลยครับ
ลงนี่เลยเนาะ
เก่านอกหรือเป็น
ไม่ได้เลย
เก่านอกบ่
ไม่ได้เขาให้มา
ไม่ได้ นั่นลองเลย
บอ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เนี่ยถอยรถกระบะแค่นี้พอดังแล้ว
ดังแล้วแค่นี้ก็ดังเลย โอ้ยโนอื่นมาอีกแล้ว
โนอะไรนะ
โนอื่น
ช่วงนี้ก็ฝนตก2 วันนี้น้ำหลากเลยค่ะท่วมข้าวหมดแล้วหลังจากที่ว่าข้าวตายแรงมาประมาณ
พ่อยังไม่ได้เจาะ
หลายเดือนแล้วค่ะ
เออใช่
ไหนอะ ยังไม่เสร็จหมดอ่ะ
เสร็จแล้วเหลือได้เจาะนะยังไม่ได้เจาะ
เจาะอะไร
เจาะท่อระบายน้ำ
ข้างล่างนะ
เจาะทำไม
นั่นแหละ
ไม่ต้องเจาะ
เดี๋ยว
<laughs>
เราก็พ่นน้ำออกมาเลยเหรอ
ไฟเบิ้ลใช่ไหม
มันเข้าไหม
ไม่นี่มันท่อระบาย
มันเข้าไม่ได้หรอก คือว่ามันจะขาดอยู่ เพราะว่ามันต่ำกว่าท่อนะมันเข้าไม่ได้หรอก
อยู่ที่ไหน
เนี่ยไฟฟ้าจิ้มโป๊ะเดียวทะลุหมดแล้ว
1 2 3 4 5 6
บนเรารวมไปจิ้มข้างในเลย ฝนมันตก
โอ้ยจะเกมต่อเพลินเลย
มันเลยว่าจะไม่ได้โตสักที
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ลองเสียงหน่อยฝนมันตกครับ
นี่จะรื้อข้างล่างนี่แหละแล้วโต
รอฟังเสียงค่ะ ไม่รู้จะได้ฟังไหมนะ ฝนตก
เสียงนุ่มดีลองสตาร์ทดูแล้ว
นุ่มบ่
นุ่มๆของเนี้ย
ไม่เน้นดังไม่เน้นดัง
ไม่เน้นดัง
ไม่เน้นดัง เอาเพราะเพราะน่ะ พอดีน่ะ
นั่นแหละเอาพอดีพอดีเพราะ
ใหม่ครับใหม่ครับทีมขัดข้องอีกแล้วครับ
โอ้มีปัญหากับเน็ตนะครับ สัญญาณเน็ตที่หายครับแกบอกว่าจะ
ช่างเจน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมแล้ว
ทำไม่ได้เมื่อวานก็แบบนี้ใช่ไหม
ทั้งวันเลยเมื่อวานลุยตากฝนเลยนะเมื่อวานอ่ะ
เออ
วนท่อ
กลางร่มมันเดียวทำหมดเลย
ดูใน TikTok อยู่ เอาล่มไปกลางอ่ะ เชื่อมไม่งั้นไม่เสร็จ
เชื่อมข้างบนเลย
2 วันแล้วเนาะ
นั่นแหละ2 วัน
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ
งานนะฝนช่างก็ลำบากค่ะรถเราก็ลำบาก
จะต้องแก้ไขงานใหม่นะครับ
เดี๋ยวโตแล้วจะโตแล้ว
ยกขึ้นไปอีกอ่ะ
เนี่ยยกข้างหน้า
สามครั้งนะครับที่
ซื้อเหล็กมาไว้แล้วไม่มีเวลาโตแล้วเหล็กเอามาหมดแล้ว
งานเยอะ สรุปว่าพรุ่งนี้ได้ช่างได้ไปไหมนี่
ไป
ไปทำบุญค่ะ
พรุ่งนี้ก็ตกนั่นดูไปแล้ว พรุ่งนี้
ตก
ตก ก็ว่าตกแน่นอน
ตกแล้วช็อตเด็ดเยอะ
ฮะ คนเด็ดแท้จริงแน่นอนเลย
ไม่ถ้าไม่จมก็แสดงให้หน่อยวะพรุ่งนี้ช็อตเด็ดน่ะ
โอ้ยได้เดี๋ยวแสดงให้ดู จ่ายค่าแสดงมาด้วย
ต้องหาคนแสดงก่อน
ไม่เอเสียนั่นไง เอฟูโซ่อะเขาไปไหมพรุ่งนี้น่ะ เสียแจ็คอะ
เอาให้ไม่ไปแล้วไปงานเดียวไปนั่นแหละ เกม
เกมเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ โอ้ตอนนี้คนติดตาม50,000แล้ว
ใน TikTok อะเร็วอะ
เร็วมากเลย
คนดูกี่คนใน TikTok เนี่ยมันดูตรงไหนเนี่ย
นี่ไง
เท่าไหร่9
80-90 คน
89
แต่คนติดตามเร็วมากเลย
นั่นแหละ
ทำแป๊บเดียว
ถ้ามีคลิปแบบ โดนๆอ่ะเร็วมากเลยนะ
คลิปรถแห่เสียบุ้มล้านกว่าแล้ว
เร็วกว่าใน YouTube อีก
TikTok คนดูดีกว่าในยูทูบ
พี่วุฒิก็กำลังไลฟ์สดใน TikTok ค่ะ ช่วงนี้กำลังTikTok อยู่นะคะ
รวม
ดู TikTok แล้วคลายเครียดค่ะ
ท่อรถคนดังใช่ครับใช่ เพราะว่าช่างเจนี่ มือครับมือ อัธยาศัยดีฝีมือนะครับ
ใครสนใจก็มาทำได้นะที่ร้านช่างเจอยู่ ติดกับเส้น24เลยค่ะ
น้องยาก็
เส้น
ได้
ช่วง ปราสาทประโคนชัยนะคะอยู่ระหว่างทางนี้ อำเภอปราสาทกับประโคนชัยค่ะ
พอดีเลยฝนตกนี่มาล้างครับ
ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ใครสนใจก็มาทำได้ราคาถูกราคาเป็นกันเองค่ะ
ถ้า อัธยาศัยดีพูดจาดีทำงานฝีมือ
ก็ให้คำแนะนำดีด้วยทำสวยด้วยฝีมือดีแล้วก็ราคาถูกใครสนใจก็เชิญได้เลยนะคะ
ใกล้ไกลแค่ไหนเขาก็ไปใช้บริการ
ล้างแล้ว
ร้านช่างเจค่ะ
ไฟหมุนออกแล้วเข้าใหม่ขอบคุณพี่เอ็มนะครับขอบคุณครับพี่เอ็มกินข้าวเที่ยงอย่างกันเนาะพี่เอ็ม
หนุ่มโสด <laughs>
เริ่มแล้ว
ดูได้แล้วครับขอบคุณครับ
โอ้โหดีครับสวัสดีครับ
มันหมุนนะครับเน็ตมันหมุนมันตัดอ่ะมันตัด
ที่
คือมันก็ตัดไปเลย
คนดัง
ราบแดดร้อนโอ้ บุรีรัมย์2 วัน 2วันติดแล้ว
กินข้าวกันหรือยังครับพี่น้องสวัสดีครับกินข้าวกันหรือยังครับ
มาแล้วครับผมขอบคุณที่สวัสดีครับ
น้องม้าขาวนี่จะเป็นท่อพักเหล็กนะคะไม่ใช่เหล็ก ท่อพักเหล็ก นี่ค่ะ เป็นท่อพักเหล็ก
ภาพเสียงผมชัด ครับพี่ สวัสดีครับผมครับ
อันนี้เป็นล็อกกี้ค่ะเครื่อง195นะคะ
ม้าขาวใส่เทอร์โบ
ฟิวฟิวฟิว
เดี๋ยวมันก็จะจัด
เจอกันคลิปต่อไปค่ะวันนี้ก็ไม่ได้ฟังเสียงนะคะเพราะว่าฝนตกเนาะ ยังไงก็สวัสดีค่ะ